สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานร้อย V.1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนใดๆ การลงทุนมีความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครสมัครกันอย่างนี้นะครับ อันนี้เราก็อยู่กับข่าวคริปโต สองพันยี่สิบสาม อันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่ สองร้อยหกสิบ นะ อันนี้ก็จะเป็นข่าว Zipmex นะ ก็มากันพักๆนะ ปีหนึ่งมา สามสี่ ข่าวนะ อ่า Zipmex ก็จะประกาศคืนเงินชดเชยแก่เจ้าหนี้นะ แต่จะคืนเพียง ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ลงทุนใน USDC นั่นหมายความว่าอะไร นั่นก็หมายความว่าถ้าเราลงทุน หนึ่งร้อย บาทนะ เราจะได้คืน ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ใน USDC USDC ก็จะเป็นสกุลเงินเหมือนดอลลาร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าถ้าเราลงทุนใน Bitcoin ล่ะ ก็ไม่ได้หรือยังไงนะ แล้วมันชดเชยต่ำมากนะ พูดถึงในการชดเชยนะ อ่า การชดเชยยังคงต่ำมากๆ แล้วพวกที่ลงคอย Bitcoin Ethereum แม้แต่เหรียญ Zipmex เองล่ะ เออ อ่ะ ว่ากันไปนะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูหน้าเว็บเขาก่อนนะ หน้าเว็บเขาจะเหมือนใช้งานได้ปกติสวยฟิ้งแต่ความจริงเนี่ย เขาควรจะขึ้นว่า เอ้ย เว็บไซต์นี้ไม่สามารถลงทุนได้อะไรก็ว่าไปยังไม่ได้มีอะไรทั้งสิ้นเลยนะ ถ้าเทียบกับ Bitkub ตอนที่ตอนนั้นคนสมัครเยอะๆเทรดเยอะๆนะ แล้วกลต.สั่งปิดเว็บเจ็ดวันให้แก้ไขเรื่องคนที่ไม่สามารถทำธุรกรรมหรืออะไรได้ตอนนั้นนะนะ จำได้หน้าของ Bitkub ยังขึ้นหน้ารถตักอยู่เลยนะ แต่ตอนนี้มันสวยสดงดงามถึงจะมีเรื่องร้ายแรงควรจะขึ้น เอ่อกลต.ก็นิ่งมากเลยนะ ควรจะเข้ามาเออขึ้นหน้าเว็บว่าอะไรอย่างนี้ว่าเอออยู่ในช่วงการฟื้นฟูหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ อะไรไม่มีอะไรสักอย่างนะพูดถึงนะ นี่ก็แต่เขาบอกว่าคนนี้เว็บนี้เนี่ยมีแบ็คใหญ่อยู่นะ อ่า เกือบสองปีแล้วไม่มีอะไรคืบหน้าขึ้นมาเลยเนี่ย อ่ะ ไปดูเรื่องของเราต่อนะ อ่ะ อ่ะ ไปดูก็บริษัท Zipmex ก็เป็นบริษัทที่มีปัญหาด้านคริปโตนะ จะชดเชยเงินให้แก่ผู้เสียหายนะ พูดถึงในกลุ่ม Zipmex ได้ประกาศข้อมูลพักชำระหนี้นะ ตามที่ระบุจะคืนเงินให้แก่ลูกค้าน่ะที่ลงทุนใน USDC ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าเดิมนะ จาก หนึ่งร้อย คืน ห้าสิบเอ็ด บาท ห้าจุดหนึ่ง บาทนะ อ่า การพักชำระหนี้เนี่ย โดยทรัพย์สินดิจิทัลผู้ถูกผู้ถือการลงทุนนะ ตามมูลค่านะ อ่า ในวัน ยี่สิบสอง กันยานะ ก็นี่นะ นั่นหมายถึงว่านักลงทุนที่ลงทุน หนึ่งร้อย บาทจะได้คืนเพียง ห้าสิบเอ็ด บาทเท่านั้น นอกจากนี้คนที่ลงทุนโทเค็นอื่นๆเนี่ย จะไม่ได้รับเงินคืน แม้กระทั่งคนที่ลงทุนใน เหรียญ แซด เอ็ม ที หรือเหรียญ Zipmex ตอนนั้นนะมีกระแสเหรียญ Zipmex ให้ผลตอบแทนวิ่งเท่านั้นเท่านี้ผมจำได้เลยทำโปรแบบอลังการมากเลยนะเหรียญ ควรความจริงเนี่ยเหรียญ Zipmex เนี่ยควรอย่างต่ำๆต้องได้คืน เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะมันเป็นเหรียญของเขาเองเป็นเหรียญที่เขาไม่มีความเสี่ยงนะแล้วเขาก็ไปลงทุนในอื่นเนี่ยหรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ดีอันนี้คือ เหรียญอื่นพูดพูดง่ายๆว่า ประกาศเหมือนไม่ได้ประกาศอะไรเลยเนี่ยเหมือนลงทุนล้านหนึ่งเนี่ยได้คืนเท่าไหร่ ล้านหนึ่งได้คืน ห้าหมื่นหนึ่ง ในคนที่ลงทุน ยู เอส ดี ด้วยนะและส่วนที่คนลงทุน Bitcoin อะไรเงี้ยนักลงทุนเขาก็ไม่ได้ทำขาดทุนนะแต่ว่าเว็บไซต์เนี่ย อย่างถ้าเทียบกับ เอฟ ที เอ็กซ์ เขาก็ประกาศเริ่มทยอยอะไรก็ว่ากันไปนะแต่ว่า อันนี้เหมือนไม่ได้รับผิดชอบอะไรเท่าไหร่นะพูดถึงพูดไปตามตรงนะ อ่านักลงทุนก็ค่อนข้างเสียเปรียบคงต้องไปฟ้องร้องกันที่หลังนะ อ่า คนที่ลงทุนในโทเค็นอื่นจะไม่ได้รับเงินคืนโทเค็นเหล่านั้นจะได้รับเงินคืนตามมูลค่า ยี่สิบสอง นะก็จะไม่ได้ให้มูลค่าตอนนี้นะ อ่างงอย่างถ้าสมมุติลงทุนเป็น หนึ่ง บี ที ซี ก็ควรจะคืน หนึ่ง บี ที ซี หรือเปล่านะอ่ะ เออ แต่ไม่คืนด้วยซ้ำอันนี้ไม่คืนด้วย อ่านี่ก็ต้องไปฟ้องร้องกันอีกทีนะรู้สึกว่ามันนักลงทุนจะไม่ได้รับความยุติธรรมมากเกินไปแล้วก็ไม่มีคนสนใจด้วยทำเป็นมองไม่เห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ ตอนนั้นมูลค่าเสียหายน่าจะหลายพันล้านนะเกือบ สองพัน สองพัน กว่าล้าน ยู เอส นะโอ้มหาศาลมากนะ ไม่ใช่ สองพันล้าน สองพัน ล้านบาทเนี่ย โอเคขอบคุณที่ติดตามและรับชม อ่ะ ขายของกันสักเล็กน้อยนะใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครการเทรดคริปโตอันดับหนึ่งของโลกอ่ะ สมัครใช้อีเมลในการสมัครยืนยันตัวตนได้บัตรประชาชน สามสิบ นาที ความน่าเชื่อถือสูงปลอดภัยสุด แต่ก็มีความเสี่ยงเปิดมา ห้า ปีเนี่ย Exchange อันดับหนึ่งของโลกนะ โอเค X เว็บเทรดคริปโต ตอนนี้เลื่อนอันดับสองของโลกแล้วนะ เปิดมา แปด ปี โอ เค เอ็กซ์ เนี่ยมีระบบเทรด margin ดีสุดในโลกดีกว่า Binance ดีไงก็ลองสมัครก็เทรดดู ผมก็เทรดอยู่นะ สมัครใช้อีเมลในการสมัครไม่ต้องยืนยันตัวตนก็ถอนเงินได้สามเหรียญ ยู เอส นะ KuCoin ก็เป็นอีกหนึ่งเว็บต้นน้ำมีหลากหลายผลิตภัณฑ์เปิดมาสี่ปี เกต ดอท ไอ โอ ก็เป็นอีกหนึ่ง เว็บที่เปิดมายาวนานเปิดมาเกือบสิบปีมีหลากหลายผลิตภัณฑ์สามารถฟาร์มได้ฟาร์ม เค ยู บี Coin ก็ได้นะครับ สมัครใช้อีเมลในการสมัครไม่ต้องยืนยันตัวตนก็ถอนเงินได้ LBank ก็จะเป็นอีกหนึ่งเว็บต้นน้ำเปิดมา แปด ปีนะ สายเกม Roblox ก็เป็นติดในถึงหนึ่งในสิบเกมสร้างรายได้นะ อ่าโลโลคอยเล่นเกมได้เงินจริงขุดเหรียญ Bitcoin Ethereum Dogecoin เหรียญอื่นๆเล่นเกมได้เงินจริงแสนฟรีห้ามพลาดหรือจะซื้อเครื่องขุดก็ได้คลิปนี้ไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนแต่อย่างใดการลงทุนมีความเสี่ยงใครจะลงทุนก็พิจารณากันดีๆเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย